สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมปูเช่นเคยนะครับผมแต่วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของหลอดไฟหน้านะครับซึ่งเราเคยทำคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็โทรเข้ามาหารวมถึงมาอุดหนุนกันที่ร้านนะครับผมวันนี้ก็เลยอยากจะทำอีกหนึ่งคลิปนะครับผมเพื่อให้เป็นการอ่าเขาเรียกต่อเนื่องจากคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับผมซึ่งผมไม่ค่อยได้ทำคลิปไฟลงไปนะครับวันนี้พอดีว่าว่างอยู่และคิดขึ้นได้นะครับเห็นมีเพื่อนๆ request มานะครับผมก็เลยจะทำให้ดูนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับผมวันนี้นะครับก็มาคุยกันเรื่องของหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับในปัจจุบันนี้หลอดไฟเนี่ยของเราที่มากับรถโรงงานนะครับก็จะเป็นพวกหลอดแก้วปกติ แบบนี้นะครับผมเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับแบบนี้เลยนะ อืมนะครับผมซึ่งหลอดพวกนี้เนี่ยมันเน้นในเรื่องของความถูก ความประหยัดแล้วก็หาซื้อง่ายนะครับผมแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอ่ามีสเปคอะไรมากมายนะครับเพียงแค่ถอดมาแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผมแค่นี้นะครับก็มีแค่แท้กับเทียมนะครับผมใส่เข้าไปก็จะแตกต่างในเรื่องของความสว่างนะครับแต่แสงที่ตกกระทบที่พื้นนะครับก็ยังคงออกเป็นสีส้มๆนะครับซึ่งหลายท่านพอไปติดฟิล์มหน้าที่มีสีเข้มนะครับแล้วก็บางท่านไปใส่หลอดไฟที่เป็นหลอดเทียมหรือเลนส์ไฟหน้าที่มันหมองแล้วนะครับก็จะทำให้การมองเห็นทัศนวิสัยของเรานั้นแย่ลงนะครับผมพูดง่ายๆว่ามองไม่ชัดเหมือนตาผ้าตามัวนั่นเองนะครับผมแต่ทีนี้เรามีวิธีการแก้ไขนะครับในกรณีแรกเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นที่เลนส์หน้าเลนส์เนี่ยมันหมองหมดแล้วเนี่ยอันนั้นเราคงเลี่ยงไม่ได้แล้วใส่ไฟดีๆเข้าไปก็อาจจะดีขึ้นแต่ว่าความชัดเจนก็น่าจะไม่ดีพออันนั้นเราคงจะต้องไปเคลียร์หน้าเลนส์กันก่อนโดยการหนึ่งเลยไปขัดนะครับผมหรือสองเลยอาจจะเปลี่ยนโคมใหม่นะครับจะแท้หรือว่าจะเทียมก็ว่ากันไปตามงบประมาณที่มีนะครับแต่ก็คงจะดีกว่าที่เป็นอยู่แบบแบบเสื่อมสภาพนะครับผมแล้วหลังจากการเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยถ้าเรายังใช้หลอดไฟเดิมนะครับผมมันก็ยังให้แสงสว่างที่ไม่มากพอนะครับทีนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนหลอดออกนะครับผมแต่หลายท่านพอไปเปลี่ยนหลอดแล้วนะครับ บอกว่าทำไม ผมไปซื้อหลอดไฟมาใส่แล้วนะครับแล้วทีนี้ว่าแสงสว่างที่ออกมามันมันไม่คมเลยนะครับผมก็อย่างที่บอกว่าเหมือนอะไหล่หลายๆอย่างที่ใช้ในรถยนต์นะครับหรืออะไหล่หลายๆอย่างที่ใช้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับผมมันจะมีของแท้นะครับแล้วก็ของเทียมนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะค่อนข้างห่างกันอย่างชัดเจนเลยแต่ว่าหลายท่านไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงห่างมันเป็นเพราะว่า มันมันแพงเวอร์ไปหรือเปล่าหรือว่าแพงโดยไม่มีสาเหตุหรือเปล่าทำไมหน้าตาก็คล้ายๆกันแต่มันถึงแพงขนาดนั้นแต่ในทางกลับกันอีกตัวหนึ่งกลับถูกแสนถูกเลยนะครับซึ่งพอนำมาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นผลเลยว่าอ้อที่แท้เนี่ยของที่ราคาไม่สูงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าของที่ไม่ราคาไม่สูงจะใช้ไม่ได้นะมันก็คือใช้ได้ในเรท ในคุณภาพของราคานั้นๆนะครับผมส่วนของที่อยู่ในราคาสูงหรือของแท้หรือเกรดพรีเมียมนะครับมันก็จะใช้อยู่ในเรทของพรีเมียมหรือของแท้นั่นเองนะครับรวมรวมถึงความคงทนด้วยนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะ ตัวไหนดีนะตัวนี้อันนี้เป็นหลอดเดิมนะอ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะครับขอปิดยี่ห้อไว้หน่อยนะลูกค้าเนี่ยก็คือไปซื้อมานะครับผมแบบเนี้ยก็คือไปซื้อมาอันนี้คือคือหลอดที่เสียแล้วนะก็คือทำการเปลี่ยนแล้วบางส่วนนะครับไปซื้อมาเนี่ยคู่หนึ่งตามท้องตลาดเนี่ยบางคนจ่ายไปประมาณหกเจ็ดร้อยนะครับบางคนจ่ายไปประมาณพันกว่าบาทนะครับแต่ได้หลอดแบบนี้มานะครับดูนะครับหลอดแบบนี้นะครับอ่าแบบนี้นะก็คือ มันก็จะมีเป็นหลอดไส้ แอล อี ดี เหมือนกันแบบนี้นะครับแต่ปัญหาคือเขาบอกว่าเขาใส่ไปแล้วเนี่ย มันมันจ้า สีขาวแต่มองทางไม่ชัดนะครับผมด้วยราคาที่ผมแจ้งไปนะ ก็คือแต่อีกท่านหรือหลายๆท่านซื้อที่ราคาสูงกว่านะครับผม เป็นหลอดพวกอ่าพวกนี้อย่างนี้ขอปิดยี่ห้อไว้เหมือนเดิมนะครับผมเป็นหลอดที่มีราคาสูงกว่านะครับค่าตัวอย่างตัวเนี้ยตัวนี้เขาเจอกันมาประมาณ หกเจ็ดร้อย ถึงพันต้นนะแต่ตัวเนี้ยก็จะอยู่ประมาณ สองพัน อ่า สองพัน ต้นๆถึง สองพัน กลางๆแล้วแต่สถานที่ที่เขาขายนะครับเพราะเพราะว่าหลายๆที่มีเรื่องของอ่าค่าเช่าสถานที่ก็ต้องตรงนั้นก็ต้องอ่าให้เขาด้วยนะครับผมแต่ว่าโดยถัวเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับซึ่งถามว่าหลอดหน้าตาเนี่ยมันดูคล้ายๆกันไหม มันก็ดูคล้ายๆกันนะไม่มีอะไรแตกต่างใช่ไหมแต่พอใส่เข้าไปเนี่ยปรากฏว่าไอ้ตัวที่ราคาสูงกว่าก็ชัดเจนกว่าไอ้ตัวที่ราคาถูกกว่านะครับสาเหตุนะครับถ้าเรามองกันดีๆหนึ่งเลยต่างกันเรื่องของความสั้นยาวนะครับสองเลยต่างกันเรื่องของชิปของหลอด นะครับเห็นชิปของหลอดไหม อ่าชิปของหลอดนะซึ่งมันมี มันถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นแบบภาพง่ายๆนะเหมือนเราซื้ออ่าหลอดไฟตามบ้านก็แล้วกันจะเห็นภาพชัดเจนเพราะทุกบ้านทุกคนน่าจะคงเคยเปลี่ยนเคยซื้อเปลี่ยนนะครับถ้าเราซื้อหลอดธรรมดาที่เป็นหลอด แอล อี ดี ราคาที่ไม่สูงมากนะครับกำลังวัตต์น้อยๆหลอดหนึ่งก็ประมาณไม่เกินร้อยนะครับผมหรือหรือเต็มที่ก็ร้อยนิดๆนะครับผมมันเปิดได้แหละแต่มันอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่ถ้าเราขยับราคาขึ้นไปซื้อหลอดไฟที่มันมีราคาประมาณสัก สามสี่ร้อยนะครับผมขึ้นไปนะครับหนึ่งเลยเราได้เรื่องความคงทนมานะครับสองเลยพอเปิดขึ้นมาเนี่ย ไฟมันสว่างทำให้เราเห็นอุปกรณ์ในบ้านอ่านหนังสือสบายตาขึ้นนั่นแหละลักษณะคล้ายๆกันนะครับผมคือเรื่องของ ค่าหลอดนะครับแล้วเรื่องของคุณภาพของหลอดนะครับที่ทำให้มันมีราคาที่แตกต่างกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆนะครับเรื่องของการเข้าตำแหน่งของเขาที่เวลาเข้าไปในตัวจานแล้วเนี่ยนะครับความสั้นยาวนะครับแล้วเรื่องของหลอดนะครับแสงที่ลงตกกระทบต่างๆเนี่ยมีผลทั้งหลายทั้งปวงก็คือมีผลนะครับส่งผลถึงเรื่องของความสว่างทั้งนั้นแล้วก็ความคมชัดทั้งนั้นนะครับผมตัวนี้เพราะฉะนั้นถามว่าในเรทของพวกตัวแพงๆ top ๆเนี่ยอย่างเนี้ย อันนี้คือตัว top ๆนะ ดูดูไส้เขา นะครับผมดูไส้เขา จะค่อนข้างถึงอย่างที่ผมเคยบอกใช่ไหมไส้จะค่อนข้างยาวนะครับผม นะอย่างเงี้ยไส้จะเมื่อเทียบกับพวกอ่าราคาเมื่อสักครู่ เดี๋ยวนะอ่า เมื่อเทียบกับพวกราคาเมื่อสักครู่นี่อ่าราคาหลักหลัก ไม่ไม่ค่อยแพงมากเนี่ยตำแหน่งชิปนะครับตำแหน่งความยาวนะครับผมดูดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันต้องดูบ่านะดูบ่าดูตูดเห็นไหมครับความยาวมันมากกว่าเพราะนั้นความยาวแปลว่าอะไรแปลว่าสมมติเนี่ยตรงนี้คือหน้าเลนส์ลูกแก้วนะถ้าความยาวมันเสียบเข้าไปเนี่ยใกล้กับหน้าเลนส์มากเท่าไหร่ นะครับผมแสงก็จะพุ่งมากเท่านั้นนะครับผมก็จะทำให้ อ่าตัวของไฟที่ส่องออกไปนั้นเป็นลำแล้วก็เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับผมก็เรียกง่ายๆว่าจ่ายแพงก็ต้องได้ของดีกว่าจ่ายน้อยกว่าก็ได้ของที่ใช้ได้แต่คุณภาพอาจจะเทียบไม่เท่าของที่มันมีราคาสูงกว่านั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมตัวนี้นะครับของทางบ้านปูนะครับผมตัวนี้ ซึ่งเราก็จะมีบริการอย่างนี้ให้กับลูกค้าที่หน้าร้านเสมอๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกี่คันกี่ค่ายที่เข้ามานะครับของแท้นะครับของที่ร้านก็จะเป็นโลโก้ของบ้านปูเป็นคนดูแลให้นะครับแบบนี้หลายคนที่ใช้ไปแล้วไม่ต้องคุยเรื่องคุณภาพและการรับประกันว่าผมดูแลได้ดีขนาดไหนและหลอดผมมีประสิทธิภาพมากมายขนาดไหนนะครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณแล้วนะครับวันนี้นะครับหลายท่านที่เคยซื้อไปแล้วในราคาคู่ละ สามพันห้าร้อย บาทนะวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆนะครับให้กับเพื่อนๆพี่น้องนะครับในเขาเรียกว่าปริมาณจำกัดแล้วกันนะก็คือผมเข้ามาบางล็อตถือว่าเป็นการสมนาคุณนะส่วนเพื่อนๆที่เคยใช้ซื้อไปก่อนหน้านั้นแล้วหลายๆปีที่ใช้แล้วยังไม่เสียหายถ้าอยากจะซื้อเพิ่มก็ซื้อได้นะครับวันนี้จากราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมขอนำเสนอขายในราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมและ ที่ดีไปกว่านั้นคือผมมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับเพื่อนๆเฉพาะนะเฉพาะต้องบอกก่อนเฉพาะที่อยู่ในเขตกรุงเทพนะแล้วไม่สะดวกมานะครับผมผมมีบริการน้องๆนะครับเดินทางไปติดตั้งให้ถึงที่บ้านนะครับฟรีนะครับส่วนถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับในเรื่องของค่าขนส่งนะครับผมส่งให้ฟรีโดยไม่คิดมูลค่าเพิ่มนะครับนอกจากตัวสินค้าที่เราคิดเท่านั้นเองนะครับโอเควันนี้ก็ขอฝากเจ้าตัวไฟตัวนี้ไว้ด้วยนะถ้าใครอยากได้ตัวพรีเมียมนะแต่ถ้าอยากได้ตัวธรรมดาก็ทักกันมานะก็สามารถที่จะจัดหากันให้ได้นะครับตามแบบท้องตลาดนะโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอฝากตัวไฟตัวนี้ไว้แล้วก็เรื่องของของคุณภาพความคมชัดของไฟว่าเราควรจะเลือกหนึ่งเลยก็คือหลอดที่มีความยาวนะครับยาวใกล้เคียงกับ ตัวหลอดเดิมนะครับสองเราควรตัวเลือกตัวชิปที่มีคุณภาพสูงนะครับผมมันก็จะสามารถทำให้เรามองเห็น แสงที่ตกกระทบลงพื้นได้ชัดเจนนั่นเองนะครับผมและสุดท้ายในเรื่องของความคงทนนะครับอันนี้ก็ต้องดูรอบของจำนวนมอเตอร์ที่เขาใช้งานด้วยนะครับผมโอเควันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเช่นเคยครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่หากถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เข้าที่เพจของ Banpu auto car ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามกันในช่องของ YouTube ต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนละสวัสดีครับ